สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับที่ จะมีภารกิจที่สำคัญโดยการที่จะ ขึ้นเขาถมอรัตน์นะตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะเดี๋ยวเช้านี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเขาถมอรัตน์ซึ่งถือว่าเป็นเขาศักดิ์สิทธิ์ ของเมืองศรีเทพซึ่งเป็นเมืองโบราณในสมัยทวารวดีต่อเนื่องกับสมัยขอมโบราณนะครับเขาถมอรัตน์มีความสำคัญยังไงกับ เมืองศรีเทพล่ะนะครับเขาถมอรัตน์เนี่ยตั้งอยู่ห่างจากเมืองศรีเทพไปทางด้าน ทิศตะวันตก ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ลักษณะของเขาถมอรัตน์นะครับจะมีความโดดเด่น เราจะเห็นว่ามีลักษณะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมที่ตั้งอยู่บนที่ราบนะครับเป็น อัตลักษณ์ที่เด่นชัดแล้วก็สะท้อนถึงความเชื่อเรื่องภูเขาศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างชัดเจนมาก นะครับ ข้างบนของเขาถมอรัตน์เนี่ยก็จะมีการ ปรับปรุงถ้ำนะครับที่เป็นถ้ำธรรมชาติเนี่ยมาเป็นถ้ำเกี่ยวกับทางศาสนาจะมีการแกะสลักพระพุทธรูปนะครับบริเวณผนังถ้ำ จะมีการแกะสลักรูปพระโพธิสัตว์บนผนังถ้ำนะครับ นั้นเนี่ยเส้นทางการขึ้นไปเนี่ยก็จะจะเดินตามเส้นทางที่เป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับก็ลัดเลาะขึ้นไป น่าจะใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมง นะครับในการขึ้นแล้วก็อีกสองชั่วโมงครึ่งในการลงนะครับรวมสิ้นน่าจะอยู่ประมาณห้าชั่วโมง นะครับจากการสอบถามผู้เชี่ยวชาญที่เคยขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ยพบว่า เส้นทางเนี่ยมันก็เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างลำบากอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าคนก็มักจะไม่ค่อยขึ้นไปยกเว้นวันที่มีประเพณีการขึ้นเขาถมอรัตน์ซึ่งก็นานๆขึ้นทีหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะสามารถ ทำภารกิจนี้สำเร็จหรือเปล่านะครับเส้นทางจะลำบากขนาดไหนหรือแม้กระทั่ง ภาพสลักของพระโพธิสัตว์ในถ้ำโพธิสัตว์เนี่ยจะมีความสวยงามยังไง นะครับเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามดูอากาศวันนี้น่าจะโอเคอยู่นะครับไม่น่าจะเจอฝน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ภารกิจนี้จะสำเร็จลุล่วงหรือเปล่านะไปชมกันเลยครับ ขณะนี้เวลา เก้าโมงยี่สิบ อันนี้เราอยู่ที่สองร้อยเมตรแล้ว
เหลือพันหกร้อย
เหลืออีก
พันหกร้อย
สามพันครับ
ฮะ
เฮ้ยเหลืออีกสามร้อย
สามร้อยเมตรถึงไหนคะ
สามร้อยถึงข้างบน ห้าร้อยกว่าครับ ผ่านไป สองร้อยห้าสิบเมตร ไปต่อครับปึ๊บ อ่า อึ๊บ พักพักก่อนได้ครับ โอเค อึ๊บ ถ่ายก็ต้องถ่ายครับ ปีนก็ต้องปีนเฮ้ยลื่น เฮ้ยไม้มันวิ่งมา ไหวไหม ไหวไหมครับไหวไหม ระวังระวังกิ่งไม้ อันนี้แหละ ตัว ผู้นำทางบอกว่าอีกสี่สิบเมตรจะถึงถ้ำ แต่ตอนนี้ สี่สิบเมตร สูงชันมาก ไหวลื่นลื่นนะครับ ตรงนี้ลื่นหน่อย ถึงแล้ว
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เฮ้ย เห็นแล้ว อึกลื่น ถ้ำพระโพธิสัตว์ บนเขาถมอรัตน์ครับอึ๊บ อึ๊บ โอ้ ไปทั้งสิ้น
เออลืมดู
เมื่อกี้เก้าโมงยี่สิบครับ ตอนนี้เราถึงสิบโมงสี่สิบเก้า ชั่วโมงครึ่ง ทำสำเร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไป ในถ้ำพระโพธิสัตว์ ไป นะครับ
ไม่ใช่ครับมันจะ
อ๋อตรงนี้ก็มีองค์พระ
มีครับ
อันนี้อันนี้คือกลุ่มที่สามนะครับ
นี่มันจะตลอดนี่นะรอยเขาระเบิดไปเนี่ย
อืม
นี่เลย สี่ก้อนอยู่นี่สี่ก้อนอยู่นี่
ที่ ที่บอกว่านี่ไงครับสองสององค์นี้คือพระโพธิสัตว์
อืม
แล้วก็อันนั้นคือพระพุทธรูปนะครับที่ที่นั่งสมาธิ
อืม นั่งสมาธิ
แล้วก็สองข้างข้างหนึ่งข้างซ้ายนี่เป็นธรรมจักรที่อยู่บนเสา
อ๋อ อ่า
เป็นเสาแล้วก็มีข้างบนเป็นธรรมจักรแล้วนั่นเป็นเจดีย์ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นสถูป
อ่า
อันนี้คือเซตที่สองใช่ไหมพี่
อืมที่มันที่มันสกัดหายไปเลย
โอ้
ตรงตรงนี้น่าจะเป็นอะไรครับตรงที่บอกว่ามีเหมือนกับมีเสียนเกินมาหนึ่งเสียนนะที่ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ซึ่งมันหายมันโหว่อยู่ ไม่รู้โหว่ยังไง
ตอนนี้กำลังจะลงนะครับ แต่สภาพก็ ค่อนข้างโหดกว่าขาขึ้น ไม่รู้ว่าจะกลิ้งลงไปหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูว่าจะถึงหรือเปล่าข้างล่าง ตอนนี้เรากลับลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ภารกิจการเดินทางขึ้นไปสำรวจถ้ำพระโพธิสัตว์บนเขาถมอรัตน์ก็สำเร็จลุล่วงลงนะครับ มาสรุปเลยว่า เราใช้เวลาเดินทาง ขึ้นเขาแล้วก็ลงเขานะครับ ไปทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับ ขาขึ้นเนี่ยเราเดินขึ้นจากตีนเขาเพื่อขึ้นไปสู่ถ้ำพระโพธิสัตว์ซึ่งมีความสูงประมาณห้าร้อย เมตรกว่าๆนะครับ ก็ใช้เวลาเดินขึ้นไปเนี่ยประมาณ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีกว่าๆเราใช้เวลาในการสำรวจถ้ำเนี่ย ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับพร้อมกับเดินพักผ่อนแล้วก็ดูภาพประติมากรรมที่อยู่ในถ้ำพระโพธิสัตว์ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มเดินทางลงจากถ้ำพระโพธิสัตว์ลงมาสู่พื้นที่ข้างล่างนะครับตอนแรกเนี่ยเราคาดการณ์ว่าการเดินทางขาลงเนี่ยจะใช้เวลานานกว่าขาขึ้นเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า มันลื่นนะครับแล้วมันเป็นทางสูงชัน แล้วก็แต่ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยเราก็เดินไปเรื่อยๆตามเส้นทางที่ เขาทำให้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเราก็ถึงพื้นที่ล่างนะครับ ก็สรุปภาพรวมก็คือว่าใช้เวลาไปทั้งสิ้นเนี่ยเดินขึ้นกับเดินลงเนี่ยจากที่คาดการไว้ว่าประมาณห้าชั่วโมงเนี่ยก็เหลือประมาณสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงนิดๆนะครับ แล้วก็มันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เราได้เห็น ในสภาพแวดล้อมของธรรมชาติที่อยู่รอบๆระหว่างขึ้นเขา แล้วก็ถึงความงดงาม ความ ศรัทธาของผู้คนในอดีตที่พยายามที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นธรรมชาตินะให้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ดีเยี่ยมเลยนะครับก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ แล้วก็ผู้ประสานงานทุกๆท่านผู้ร่วมทริปนะที่ทำให้ทริปนี้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มา ถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ย ถ้ามีกิจกรรมที่สนุกสนุกหรือกิจกรรมที่น่าสนใจอีกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพยายามจะหามาให้ ทุกท่านได้ดูต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ